ขอบใจน้องถีหลายๆเด้อน้องถี ขึ้นไลฟ์ทีไรติดตามมาแทบทุกคลิปเลยน้องถีน่ะ มาดามสุเก่ง ไปถูกอ่ะอาจารย์ว่า ไม่หรอกป้าวันเดี๋ยวนี้มันมี จี พี เอส ไงป้าวันเรา เราตั้ง จี พี เอส ไอเขาเรียก จี พี เอส หรือเปล่าอ่าเมืองไทย ใช่จ้าทำคลิปแบบสบายๆนี่แหละ น้อง น้องแค่แซวพี่สุขำๆ เอา เอาอก เอาอก เอาอกตันดันมาสันมาอ๋อ <laughs> อุ้ยของอัญญาเนี่ยผุแตกแล้วอัญญาน่ะ ใช่ใช่ จี พี เอส เดี๋ยวนี้มันมันสบายอะป้าวันขับ ขับตาม จี พี เอส นะป้าวัน เดี๋ยวนี้ จี พี เอส มันมันแม่นนะป้าวันแม่น ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ จี พี เอส บางที เรากดไปพาเราไปมั่วตัวเด้ บางเที่ยน่ะก็เป็นตาอยากหัวตาอยากหัวดอกพี่ยูนั่นน่ะอันสมัยตะกี้เนาะเขาฮิตกินก้อยดิบเนาะ บ้านใดกินก้อยก็ดันปังกันจังเลยเนาะเออ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฮิตอัน ฮิตบักแตงโมใหญ่ <laughs> แม่นแม่นพี่สุว่าซั่นว่าสังเกต สังเกตเบิ่งสมัยตะกี้เนาะเขาฮิตกินอันลาบดิบก้อยอันแจ่วอันอิหยังจิ้มจิ้มจุเนาะกินตับกินหยัง อู้ยดันบักสะดันว่าซั่นสะมันสะมันหันแดก ก้อยก็พอกินได้อยู่แต่ว่าให้กินไอ้อิหยังก็ตับดิบ จุจิ้มจุโอ้ยบ่กล้าบ่กล้ากินนำแหม บ่ปังก็บ่ปังดอกบ่เอาก็บ่เอา แต่ว่าบักแตงโมนี่ก็ก็เป็นก็ก็พอเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันยังบ่มีคือเขาหั่นแหม ขนาดอันขนาดอันขนาดไปถอดออกสองรอบแล้วเดะนี่ <laughs> ปานนั้นก็ยังบ่มีนำเขาอยู่ งึดบ่ น้องออยขึ้นบ่ซั้นมื้อนี้น้องออย บักแตงโมใหญ่กินหลายมันก็เลยเบา <laughs> ก่อนบ่ <laughs> เบาหวานจะขึ้นว่าซั้นว่า <laughs> ทำแบบนี้แหละดีกว่า ต้องคอยเบิ่งกล้องตลอดเดะนี่ เพราะว่าแบบขับรถมาแล้วมันเคลื่อน มันเคลื่อนแล้วมันสิเฮ็ดให้ภาพมัวแหม ต้อง ต้องเลื่อน ต้องเลื่อนกล้องตลอด แม่นแม่นบ่เป็นหยังดอก อ่า ว่าแต่เราขยันเนาะ ได้หลังคา ถ้าเฉลี่ยออกมาแล้วได้มื้อละหลังก็ยังดีเดะ เดือนหนึ่งก็ได้สามสิบหลัง เว้าถึงว่าน่ะ ถ้าเราบ่ ถ้าเราบ่เคลื่อนไหวเลย มันก็แทบสิบ่มีหลังคาเลยน่ะ เว้าซะง่ายง่ายเนาะน้องออย วันนี้นั่ง นั่งงดจ้ะ เมื่อยก็พัก <coughs> ลงคลิปเอานำน้องออยเอ๊ย หาคลิปลงคือว่าล่ะ คือจั่งป้าวันบอก ลงคลิปช็อตเยอะเยอะมันก็มีส่วนได้อยู่นะ อย่างน้อยน้อยบางเที่ยมันก็ฟลุกเนาะ เขาปัดไปปัดมาบางเที่ยน่ะ เขา มันก็สิพอได้อยู่น่ะ น้องมดวันนี้หยุดพัก เออ ปกติน้องออยก็จะพักวัน